แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม The birds come to their nest, and peace they build and coo. The wide world sings to rest, and so do I, and so do you. 'Tis sundown, in splendor sings the sun comes twilight. Day sun agrees the cool night. Happy be my love at sundown.
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับนักแสดงของเรานะครับ นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจภาควิชาการตลาดนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งนะคะชุดการแสดงนี้นะคะเป็นชุดการแสดงชื่อว่ายามเย็นนั่นเองค่ะ